เคยได้ยินคำว่าสมองปลาทองกันไหมครับ เราชอบใช้เรียกคนที่ขี้ลืมเนาะ แต่เคยสงสัยกันหรือเปล่าว่า เอ๊ะไอ้เจ้าปลาทองเนี่ย ความจำมันสั้นขนาดนั้นจริงๆเหรอ วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปใต้ผืนน้ำกันครับ ไปหาคำตอบกันว่า สิ่งมีชีวิตที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราอาจจะเข้าใจมันผิดมาตลอดเลยก็ได้ ภาพนี้เลยครับ คือภาพจำที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี ความเชื่อที่ว่าปลาทองเนี่ยนะ มีความจำแค่ 3 วินาที ลองนึกภาพตามสิครับ มันว่ายไป เอ๊ะ ที่ไหนเนี่ย หันไปเจออาหาร โอ้ ของกิน แล้วก็ลืม อีก 3 วิ เอ๊ะ นั่นอะไรอ๋อของกิน วนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆ คือฟังดูก็น่ารักดีนะ ตลกดี แต่มันเป็นเรื่องจริงเหรอ โอเค ลองคิดกันเล่น ๆ ง่าย ๆ เลยนะ ถ้าสมองมันรีเซ็ตทุก 3 วิจริง ๆ แล้วมันจะรอดมาได้ยังไง จะหนีศัตรูยังไง จะจำได้ไหมว่าอาหารอยู่ตรงไหน หรือแม้กระทั่งจะหาคู่ยังไง โห แค่คำถามง่าย ๆ ข้อเดียวนี่แหละครับ ที่กำลังจะมาเขย่าความเชื่อเดิม ๆ ของเราทั้งหมด เอาละเรามาเริ่มพังกำแพงความเชื่อนี้กันเลยดีกว่า กับหลักฐานชิ้นแรก เป็นการทดลองง่ายๆ นี่แหละครับ แต่รับรองว่าจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปลาทองไปเลย การทดลองนี่คือแบบง่ายแต่ฉลาดมากเลยนะ ตอนแรกสุดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็แค่สอนให้ปลารู้ว่า เออ ถ้ากดคันโยกนี้ปุ๊บ จะมีอาหารออกมานะ ซึ่งปลาก็เรียนรู้เร็วมาก พอ step ต่อไปเขาก็เพิ่มความยากเข้าไปอีก คือคันโยกเนี่ยจะปล่อยอาหารให้เฉพาะตอนเที่ยงเท่านั้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าทึ่งมากครับ คือปลาทองมันไม่ได้แค่จำวิธีใช้คันโยกได้นะ แต่มันดันเรียนรู้เรื่องเวลาได้ด้วย คือมันเลิกว่ายมากดมั่วๆทั้งวัน แต่จะมาด้อมๆมองๆแถวคันโยกเฉพาะตอนใกล้ๆเที่ยงเท่านั้น นี่มันพิสูจน์ชัดเลยว่าความจำมันยาวเป็นเดือนๆ ไม่ใช่แค่ 3 วิอย่างที่ล้อกัน โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าปลาจำเก่งกว่าที่เราคิดเยอะเลย งั้นเรามา up level กันดีกว่า ไปดูการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก ชนิดที่ว่าต้องใช้หลักการฟิสิกส์กันเลยทีเดียว คิดว่าปลาจะทำได้ไหม ขอแนะนำให้รู้จักกับนักฟิสิกส์ใต้น้ำตัวจริง ปลาเสือพ่นน้ำครับ ภารกิจของมันก็คือการยิงเหยื่อที่อยู่เหนือผิวน้ำในขณะที่ตัวมันเองอยู่ใต้น้ำซึ่งโหบอกเลยว่ามันยากกว่าที่คิดเยอะมากนะ เพราะว่าภาพที่มันเห็นจากใต้น้ำเนี่ยกับตำแหน่งจริง ๆ ของเหยื่อมันไม่ตรงกันครับ เพราะปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการหักเหของแสง หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือ ภาพมันหลอกตานั่นเอง แล้วดูวิธีที่มันทำสิครับ อย่างแรกเลยคือมันต้องรู้ว่าภาพที่เห็นน่ะมันเป็นภาพลวงตา จากนั้นสมองของมันต้องคำนวณมุมที่แท้จริงให้เป๊ะๆเพื่อชดเชยการหักเหของแสง แล้วสุดท้ายมันก็พ่นน้ำออกไปที่เป้าหมายที่มันมองไม่เห็นด้วยซ้ำนี่มันคือการแก้สมการฟิสิกส์ในเสี้ยววินาทีเพื่อหาของกิน ชัดๆ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ จากนักฟิสิกส์ใต้น้ำเราจะไปดูอะไรที่มันแสดงเป็นการคิดวิเคราะห์ที่ชัดเจนยิ่งกว่านั้นอีกครับ นั่นก็คือการใช้เครื่องมือ พอพูดถึงการใช้เครื่องมือเนี่ย ภาพในหัวเราก็มักจะเป็นพวกลิงหรือมนุษย์เราใช่ไหมครับ แต่เตรียมตัวพบกับปลาทัสก์ฟิชได้เลย เพราะมันจะมาเปลี่ยนความคิดนั้นไปตลอดกาล เรื่องของเรื่องก็คือมันไปเจอหอยกาบเข้า ซึ่งเป็นของโปรดเลยล่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่เปลือกแข็งโป๊ก กันยังไงก็ไม่แตก อ้าว แล้วทีนี้เจ้าปลาฉลาดตัวนี้จะทำยังไงดีล่ะ และนี่คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ มันไม่ยอมแพ้ แต่มันคาบหอยอันนั้น แล้วว่ายน้ำออกตามหาเครื่องมือที่ใช่ มันไม่ได้สุ่มๆนะครับ แต่มันหาหินที่มีขนาดและรูปทรงที่พอเหมาะ เหมือนกับเป็นทั่งสำหรับทุบโดยเฉพาะเลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือการวางแผน คือความตั้งใจล้วน แล้วในที่สุดความพยายามก็สำเร็จผลครับ มันฟาด ฟาด แล้วก็ฟาดหอยเข้ากับหินที่เลือกไว้ซ้ำๆ จนเปลือกที่ว่าแข็งนักหนาแตกออกในที่สุด เห็นไหมครับว่านี่ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณ แต่มันคือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีทั้งเป้าหมาย การวางแผน และความพยายามจนสำเร็จ โอเค จากเรื่องความจำ การคำนวณฟิสิกส์ ไปจนถึงการใช้เครื่องมือ ตอนนี้เราจะไปสู่บททดสอบสติปัญญาขั้นสูงสุดกันแล้วครับ เป็นบททดสอบที่โหดที่สุดในอาณาจักรสัตว์เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการที่มันรู้ว่าตัวเองคือใคร บททดสอบนี้เขาเรียกกันว่า Mirror Test หรือแบบทดสอบกระจกเงา หลักการมันง่ายมากครับ คือแค่อยากรู้ว่า เวลาสัตว์ส่องกระจก มันจะรู้ไหมว่าไอ้ที่เห็นน่ะคือตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อนใหม่ หรือศัตรูตัวใหม่ ซึ่งการจะเข้าใจคอนเซปต์ของคำว่าตัวเองได้เนี่ย มันถือเป็นจุดสูงสุดของสติปัญญาเลยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะ สัตว์ที่ผ่านบททดสอบสุดหินนี้ได้ มีแต่พวกตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยครับ อย่างพวกลิงเอฟ โลมา หรือช้าง ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะ เพราะพวกนี้สมองใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมาก แต่แล้วก็มีผู้ท้าชิงม้ามืดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนโผล่ขึ้นมาเขย่าวงการวิทยาศาสตร์ซะงั้น และนั่นก็คือเจ้าปลาพยาบาลหรือ Cleaner Wrasse ครับ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิด ปลาตัวเล็กๆ แค่นี้เนี่ยนะ ผ่านบททดสอบที่แม้แต่หมาแมวแสนรู้ที่บ้านเรายังทำไม่ได้เลย กระบวนการพิสูจน์นี้ชัดเจนมากครับ สเต็ปแรกเลย นักวิทย์เอาสีไปแต้มไว้ตรงคางปลาที่ที่มันมองไม่เห็นเอง พอมันไปส่องกระจก มันก็เห็นรอยแปลกๆ บนตัวเองในกระจกนะครับ แล้วมันทำไงต่อรู้ไหม มันว่ายไปถูคอตัวเองกับหิน เพื่อจะเอารอยนั้นออก และที่เด็ดที่สุดคือขั้นตอนสุดท้าย พอมันถูเสร็จ มันว่ายกลับมาที่กระจกอีกรอบ เพื่อเช็คว่ารอยหายไปหรือยัง นี่คือหลักฐานที่มัดตัวเลยว่า มันรู้จริง ๆ ว่าในกระจกนั่นน่ะ คือตัวมันเอง มาถึงตัวอย่างสุดท้ายกันแล้วครับ และนี่อาจจะเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายที่สุดเลย เพราะสติปัญญาของปลา มันไม่ได้หยุดแค่การแก้ปัญหา แต่มันไปไกลถึงขั้นสร้างงานศิลปะ คืออย่างนี้ครับ ใต้ทะเลลึกแถวๆญี่ปุ่นเนี่ย จู่ๆนักดำน้ำก็ไปเจอกับวงกลมลึกลับ เป็นลวดลายเรขาคณิตที่สวยงามมากๆบนพื้นทราย ตอนแรกก็งงกันหมดเลยว่า มันคืออะไรใครสร้าง แต่ที่แน่ ๆ เลยคือไม่ใช่มนุษย์ แล้วก็ไม่ใช่ฝีมือธรรมชาติแน่นอน และเฉลยก็คือ ศิลปินผู้สร้างผลงานชิ้นเอกนี้ คือปลาปักเป้าตัวผู้ ตัวเล็กๆ แค่ตัวเดียว โห มันใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะ ทำงาน 24 ชั่วโมงไม่หยุดพักเลย ว่ายน้ำใช้ครีบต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 บแต่งพื้นทรายเพื่อสร้างรังรักของมันขึ้นมา แล้วมันไม่ได้มีดีแค่สวยนะ การออกแบบร่องสันต่างๆ เนี่ย มันมีหลักการทางวิศวกรรมด้วย เพื่อช่วยปกป้องไข่จากกระแสน้ำ โห คือเป็นทั้งสถาปนิก วิศวกร และศิลปิน ครบจบในปลาตัวเดียว พอมาถึงตรงนี้แล้ว หลังจากได้เห็นทั้งหมดนี่ มุมมองที่มีต่อคำว่าสมองปลา เปลี่ยนไปบ้างหรือยังครับ จากแค่เรื่องความจำยาว ไปถึงการคำนวณฟิสิกส์ การใช้เครื่องมือ การรู้จักตัวเอง ไปจนถึงการสร้างงานศิลปะ มันทำให้เรารู้เลยว่า ชีวิตใต้ผืนน้ำมันไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เราคิดเลยนะ แต่มันซับซ้อนและน่ามหัศจรรย์ เกินกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้เยอะมากครับ ดังนั้น ครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสได้มองปลา ไม่ว่าจะในตู้ปลาหรือในธรรมชาติ ลองหยุดมองมันดีๆ สักแป๊บหนึ่ง เราอาจจะไม่ได้กำลังมองแค่ปลาที่ว่ายไปว่ายมาก็ได้ แต่เราอาจจะกำลังมองนักคิด นักแก้ปัญหา หรือศิลปินเอกที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกของมัน และบางทีคำถามที่น่าคิดกว่าก็คือ เอ๊ะ แล้วมันกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่นะ